ครับรัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนครับร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกับเชิญชวนประชาชนร่วมชมการแสดงแสง เสียงแสงสีเสียงเรื่องตำนานพระมหาเจดีย์สี่รัชกาล โดยจะจัดแสดงในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีจุดผางประทีป สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ดวงถวายองค์ราชันของแผ่นดินการแสดงศิลปวัฒนธรรมสี่ภาคในเวลา สิบเก้านาฬิกาและบูชาพระมหาเจดีย์ศรีสันเพชรดายานพร้อมทั้งไหว้พระขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร